รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater
พี่น็อปคะเมื่อสัปดาห์ก่อนโน้นเราคุยกันถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในประเทศอังกฤษพี่น็อปยังจำได้ไหมคะ
จำได้สิครับน้องบิวครับพี่น็อปเล่าให้น้องบิวฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของก้อนหินขนาดใหญ่ที่วางเรียงซ้อนกันนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Stonehenge ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่น็อปอันนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางแต่พี่น็อปรู้ไหมคะว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
และสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่ที่น้องบิวสนใจนี่คืออะไรครับ
จริงๆแล้วก็น่าสนใจทุกที่นะคะพี่น็อปแต่ที่หนูชอบมากเป็นพิเศษก็คือเมืองที่สร้างจากหินสีชมพูที่ชื่อนครเพตรานะคะพี่น็อป
สถานที่ที่น้องบิวกำลังพูดถึงอยู่นะครับอยู่ในประเทศจอร์แดนครับและแท้ที่จริงเลยนะครับประเทศจอร์แดนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่อย่างนี้นะครับมากมายเลยทีเดียวครับเพราะว่าประเทศจอร์แดนนั้นมีประวัติศาสตร์เป็นถึงศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของอาณาจักรโรมันครับและยังเป็นดินแดนส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของคริสตศาสนาด้วยนะครับประเทศจอร์แดนนะครับจึงถือเป็นถิ่นฐานของอารยธรรมโบราณที่มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่อยู่อย่างมากมายเลยครับน้องบิว
ได้ยินแบบนี้ชักน่าสนใจแล้วสิคะสำหรับประเทศจอร์แดนพี่น็อปช่วยเล่าเรื่องราวของประเทศจอร์แดนให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับน้องบิวครับประเทศจอร์แดนนะครับเป็นประเทศเล็กๆอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางในทวีปเอเชียครับ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนครับมีพรมแดนทิศเหนือติดกับประเทศซีเรียทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศอิรักทิศตะวันออกและทิศใต้ติดกับประเทศซาอุดิอาระเบียและทิศตะวันตกติดกับประเทศอิสราเอลครับน้องบิว
แล้วที่บอกว่าเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยเล็กแค่ไหนล่ะคะพี่น็อป
ถ้าพี่น้องจะอธิบายให้น้องบิวนะครับได้เข้าใจและนึกภาพออกนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประเทศจอร์แดนมีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยของเรานะครับ 5.5 เท่าครับเพราะว่าประเทศจอร์แดนนั้นมีพื้นที่เพียง 92,300 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นครับแต่กว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ในประเทศนี้นะครับเป็นทะเลทรายครับ
ประเทศเล็กๆแบบนี้ก็คงมีประชากรไม่มากสินะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับในปัจจุบันนี้นะครับประเทศจอร์แดนมีประชากรอยู่ประมาณ 6.5 ล้านคนครับส่วนใหญ่นะครับร้อยละ 98 เป็นชาวอาหรับนอกจากนี้ก็จะมีชาวเซอร์คาเซียนร้อยละ 1 ครับและก็จะมีชาวอาร์เมเนียนอีกร้อยละ 1 ครับซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นะครับก็คือคนที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากปาเลสไตน์นั่นแหละครับซึ่งร้อยละ 92 จะนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีส่วนที่เหลืออีกร้อยละ 6 นะครับจะนับถือศาสนาคริสต์และอีกร้อยละ 2 จะนับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์และศาสนาอื่นๆครับ
แล้วเขาใช้ภาษาอะไรคะพี่น็อปใช่ภาษาอาหรับหรือเปล่า
ใช่แล้วครับน้องบิวครับที่นี่ใช้ภาษาอาหรับนะครับเป็นภาษาราชการแต่ภาษาอังกฤษนะครับก็มีผู้คนนิยมใช้กันอย่างกว้างขวางครับเพราะที่นี่นะครับถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศนิยมเดินทางมาพิสูจน์ความอัศจรรย์ครับและร่วมกันไขปริศนาในดินแดนแห่งนี้กันอย่างมากมายเลยล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นเสน่ห์การท่องเที่ยวของประเทศจอร์แดนนะฮะซึ่งผมเมื่อเดินทางมาครั้งหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2544 แต่เมื่อตอนนั้นนะครับผู้คนนักท่องเที่ยวยังไม่มากมายขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทั้งที่ในขณะนั้นนะฮะไม่มีเหตุการณ์รบพุ่งกันวุ่นวายในประเทศรอบๆแต่ตอนนี้นะครับปรากฏว่านักท่องเที่ยวนี่มากจริงๆครับในประเทศจอร์แดนนะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมไม่น้อยเลย
ทำไมน้องบิวคิดอย่างนี้ล่ะครับ
ก็พอรู้ว่าเป็นประเทศที่อยู่ในตะวันออกกลางก็ทำให้นึกถึงภาพของความขัดแย้งและสงครามนะสิคะ
แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับน้องบิวครับประเทศจอร์แดนนะครับได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสันติภาพแห่งโลกตะวันออกกลางเลยล่ะครับ ข่าวความขัดแย้งนั้นนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศใกล้เคียงแต่ในประเทศจอร์แดนเองนั้นนะครับยังคงสงบสุขและชาวจอร์แดนเองก็ยังคงใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายเป็นปกติสุขครับและก็พร้อมจะมอบรอยยิ้มที่อบอุ่นเพื่อต้อนรับผู้มาเยือนด้วยมิตรไมตรีอยู่เสมอเลยล่ะครับน้องบิว
สนับสนุนโดย สวนนงนุชพัทยา AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
พี่น็อปคะเมืองหลวงของประเทศจอร์แดนคือกรุงอัมมานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับเมืองหลวงของประเทศจอร์แดนคือกรุงอัมมานครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ลดหลั่นกันหลายลูกซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อระหว่างหุบเขาจอร์แดนและทะเลทรายครับกรุงอัมมานเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 9,000 ปีเลยนะครับน้องบิวซึ่งผู้คนที่นี่นะครับก็ยังคงอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมโบราณเอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับทั้งบ้านเรือนอาหารการกินและการแต่งกายครับในขณะที่วัฒนธรรมตะวันตกที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ก็สามารถผสมผสานรวมกับวิถีดั้งเดิมนะครับได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
แบบนี้นี่เองประเทศจอร์แดนถึงได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมและประวัติศาสตร์
ใช่แล้วครับน้องบิวครับแต่สิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันนะครับนั่นก็คือร่องรอยของสถาปัตยกรรมโบราณต่างๆนะครับที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศจอร์แดนครับน้องบิว
แล้วที่กรุงอัมมานมีสถาปัตยกรรมโบราณอะไรบ้างคะพี่น็อป
ที่เด่นๆเลยนะครับน้องบิวครับก็คือป้อมปราการแห่งกรุงอัมมานครับป้อมปราการแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นประมาณคริสตศักราช 138 ถึง 161 ครับเพื่อใช้เป็นจุดสังเกตเหตุการณ์ต่างๆรอบเมืองครับจากเนินเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของป้อมปราการเก่าแห่งนี้เราสามารถชมวิวทิวทัศน์ของกรุงอัมมานได้แบบรอบทิศทางเลยนะครับและยังเป็นจุดที่สามารถมองเห็นโรงละครโรมันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศจอร์แดนอีกด้วยนะครับน้องบิวซึ่งตั้งอยู่บนบริเวณตีนเขาได้อย่างชัดเจนนะครับโดยมีภาพบ้านเรือนในกรุงอัมมานที่สร้างบนภูเขาเป็นฉากหลังครับน้องบิว
บ้านเรือนเขาสวยแปลกตาดีนะคะสถาปัตยกรรมโบราณก็ดูยิ่งใหญ่และก็ยังคงสมบูรณ์ดีอีกด้วย
ใช่แล้วครับน้องบิวครับก็เพราะว่าเขาช่วยกันดูแลรักษากันเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้โรงละครโรมันก็ยังเป็นสถานที่จัดงานเฉลิมฉลองต่างๆได้อยู่เลยนะครับน้องบิว
แล้วในกรุงอัมมานยังมีสถาปัตยกรรมโบราณอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะพี่น็อป
ยังมีอีกหลากหลายที่เลยนะครับน้องบิวครับโดยเฉพาะสถานที่ที่น้องกำลังจะเล่าให้น้องบิวฟังนะครับน้องบิวจะต้องตะลึงอย่างแน่นอนเลยนะครับ
ที่ไหนล่ะคะพี่น็อป
ที่นี่เรียกว่าวิหารเฮอร์คิวลิสครับซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณคริสตศักราช 161 ถึง 166 ครับบริเวณนี้มีการขุดพบรูปปั้นมือและข้อศอกขนาดใหญ่ที่เป็นส่วนประกอบของรูปปั้นโรมันที่สูงถึง 13 เมตรครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้วิหารแห่งนี้มีชื่อว่าวิหารเฮอร์คิวลิสซึ่งเป็นชื่อของเทพเจ้ากรีกที่มีความแข็งแรงนั่นเองครับน้องบิว และสถาปัตยกรรมโบราณในกรุงอามานยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องบิว ถ้าเรามีโอกาสไปกรุงอามานแล้วก็ไม่ควรพลาดที่นี่เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่คือสุเหร่าที่สวยงามที่สุดในประเทศจอร์แดนครับ สุเหร่าแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสุเหร่าอับดุลเลาะห์ครับที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่คริสตศักราช 1982 ครับ จากภายนอกเราจะเห็นโดมที่ประดับด้วยกระเบื้องสีฟ้าดูโดดเด่นเลยนะครับ ตัดกับสีขาวนวลของก้อนอิฐ ภายในตกแต่งด้วยกระจกหลากหลายสีอย่างวิจิตรบรรจง ที่นี่จึงสวยงามและใหญ่โตจนสามารถรองรับศาสนิกชนได้มากถึง 3,000 คนเลยทีเดียวครับน้องบิว น้องบิวครับที่พี่น็อปเล่าให้น้องบิวฟังไปทั้งหมดนะครับเป็นสถานที่ที่อยู่ในกรุงอัมมานนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วในประเทศจอร์แดนยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่ค่ะน่าสนใจมากแต่ว่าบ้านเมืองเขาส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายอากาศก็คงจะร้อนน่าดูเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับประเทศจอร์แดนมีภูมิอากาศแบบทะเลทรายครับกลางวันก็จะร้อนและมีแดดจัดครับแต่พอตกกลางคืนอากาศก็จะหนาวเย็นในฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสส่วนในฤดูหนาวนะครับอุณหภูมิจะอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ 8 องศาเซลเซียสครับซึ่งอุณหภูมิจะแตกต่างกันไปตามฤดูกาลบางครั้งอาจจะหนาวเย็นถึงขั้นมีหิมะตกเลยล่ะครับดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวประเทศจอร์แดนนะครับก็ควรที่จะเช็คสภาพอากาศซะก่อนครับ
แล้วถ้าเราจะไปเที่ยวควรไปช่วงไหนเหมาะที่สุดคะพี่น็อป
พี่น้องแนะนำอย่างนี้ครับน้องบิวครับถ้าจะเดินทางไปที่ประเทศจอร์แดนนะครับควรที่จะไปในช่วงของเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีครับ
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater สวนนงนุชพัทยา
พี่น็อปคะสถานที่ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่หนูบอกพี่น็อปไปพี่น็อปยังไม่ได้เล่าให้หนูฟังเลยนะคะ
ก่อนที่พี่น็อปจะเล่าให้น้องบิวฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของนครเปตรานะครับพี่น็อปต้องถามน้องบิวก่อนเลยนะครับว่าคำว่าเปตราเนี่ยหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงหินใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยนะครับน้องบิวครับคำว่าเพตราเป็นภาษากรีกที่แปลว่าหินครับแล้วเหตุผลที่มีชื่อเรียกที่แปลว่าหินก็เพราะว่า เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยการเจาะสลักเข้าไปในหินภูเขา ทั้งวิหาร สุสาน หรือโรงละครครับ ก็เกิดขึ้นจากการขุดสลักหินตั้งแต่ยอดเขาลงมาเป็นชั้นๆ ลดหลั่นกันอย่างงดงาม ซึ่งแสดงถึงฝีมือในการสลักหินที่ยอดเยี่ยมครับ นอกจากนั้นนะครับ สีสันของหินที่แปลกตา ก็ยิ่งเพิ่มความงดงามให้กับนครแห่งนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และก็มีหลากหลายสีสันด้วย ทั้งสีแดง สีน้ำตาล เหลือง และชมพู ยิ่งสะท้อนแสงพระอาทิตย์แล้ว ก็ยิ่งงดงามจนกระทั่งมีคนตั้งชื่อให้ว่าศิลานครสีกุหลาบครับ
คนที่สร้างเมืองนี้เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะต้องใช้ทั้งฝีมือและความอดทน เพราะการแกะสลักหินเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเมืองเพตราเนี่ยเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ครับถ้าจะเที่ยวให้ทั่วอาจต้องใช้เวลาถึง3วันเลยละครับว่ากันว่าผู้ที่ก่อสร้างเพตราขึ้นมาก็คือชาวนาบาเทียนครับโดยสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่6ก่อนคริสตกาลในสมัยนั้นนะครับเพตราเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ครับและมีประชาชนอาศัยอยู่มากถึง 30,000 คนครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นจุดพักและเก็บภาษีสินค้าของกองคาราวานที่มาจากเปอร์เซียอียิปต์ปาเลสไตน์หรือแม้แต่อินเดียและจีนก็ต้องผ่านเส้นทางสายนี้ครับ
แต่หนูทราบมาว่าการจะเข้าไปชมความสวยงามของนครเพตรานั้นลำบากน่าดูเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับต้องเดินทางผ่านทางเข้าเมืองที่เรียกว่าซิกครับซึ่งเป็นทางเดินแคบๆที่เกิดจากการแยกตัวของหินที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกและการกัดเซาะของน้ำเป็นเวลาหลายพันปีครับน้องบิวซึ่งถ้าจะเดินเท้าก็เหนื่อยเอาการเลยนะครับแต่เขาก็มีลาม้าและอูฐไว้สำหรับบริการรับส่งนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับแต่พอเราเดินผ่านซิกมาจนสุดทางนะครับน้องบิวเราก็จะเห็นทางที่เปิดกว้างออกสู่จัตุรัสเล็กๆครับและมองเห็นมหาวิหารปราสาททรายสีชมพูเอลคาสเนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นวิหารที่สวยงามที่สุดและมีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดในนครเพตราแห่งนี้ครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานศิลปะแบบพื้นเมืองกรีกโรมันและอียิปต์โบราณไว้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ
วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออะไรเหรอคะพี่นพ
เขาสันนิษฐานกันว่าเป็นสุสานของกษัตริย์องค์หนึ่งของชาวนาบาเทียนครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามนุษย์เราจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างได้งดงามขนาดนี้ ทั้งๆที่ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย
ใช่แล้วครับน้องบิวครับและโดยเฉพาะที่นครเพตราแห่งนี้นะครับได้สะท้อนให้เราได้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าทางด้านของวิทยาการต่างๆครับซึ่งเราจะเห็นได้จากร่องรอยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการมีระบบชลประทานที่ดีการสร้างเขื่อนและการมีตัวอักษรใช้ครับ
พี่นพคะ นอกจากสถาปัตยกรรมโบราณแล้ว ประเทศจอร์แดนยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีสิครับน้องบิวครับถ้าพี่น็อปบอกชื่อไปนะครับน้องบิวต้องรู้จักอย่างแน่นอนครับ
ที่ไหนล่ะคะ
ที่ทะเลสาบเดดซีครับ
อ๋อ เคยได้ยินค่ะพี่นพว่าแต่ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าทะเลสาบเดดซีล่ะคะ
ที่มาของชื่อนี้นะครับน้องบิวมาจากความเค็มของน้ำในทะเลสาบครับที่เค็มมากกว่าทะเลปกติถึง9เท่าครับทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสามารถอาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ได้ครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกนะครับรู้จักทะเลสาบเดดซีแห่งนี้เป็นอย่างดีก็เพราะว่ามีการเล่าต่อกันว่าใครก็ตามนะครับได้มาลงว่ายน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ก็จะไม่มีวันจมครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะพี่นพ
ปริศนาข้อนี้นะครับน้องบิวถูกเฉลยด้วยหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยนะครับสิ่งใดๆก็ตามนะครับที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำก็จะสามารถลอยน้ำได้ครับซึ่งในกรณีของเดดซีนั้นถือว่าน้ำในทะเลสาบมีความหนาแน่นมากเพราะว่ามีเกลืออยู่อย่างมากมายมหาศาลครับเราจึงสามารถลอยบนน้ำในทะเลสาบเดดซีได้ไงครับ
ธรรมชาตินี่น่าทึ่งมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับแต่ว่าความน่ามหัศจรรย์ของทะเลสาบเดดซียังไม่หมดเท่านี้นะครับน้ำทะเลและโคลนจากทะเลสาบเดดซียังเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ดีต่อสุขภาพและมีประโยชน์ต่อผิวพรรณของเราอีกด้วยนะครับน้องบิว
ก็น่าแปลกนะคะ ถ้าเค็มจนสัตว์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่ทำไมถึงมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์
เพราะว่าทะเลสาบเดดซีนะครับไม่มีพื้นที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำสายอื่นเลยนะครับจึงทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกไปได้ทำให้แร่ธาตุต่างๆมารวมกันอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้เป็นจำนวนมากครับน้องบิวเราจึงเห็นนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับสนุกสนานกับการแช่น้ำในทะเลสาบเดดซีสลับกับการนำเอาโคลนมาพอกตัวเพื่อรักษาโรคและบำรุงผิวพรรณครับที่มีบริการให้ฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปด้วยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจอร์แดนประเทศที่เราไม่ค่อยรู้จักและคุ้นหูจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลย
ใช่แล้วครับน้องบิวครับนอกเหนือจากจะมีสถาปัตยกรรมโบราณที่สวยงามแล้วนะครับที่ประเทศจอร์แดนนะครับยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยนะครับ
น่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นนะคะพี่น็อปถ้ามีโอกาสได้ไปเยือนที่นี่
ใช่แล้วครับน้องบิวครับเพราะว่าที่ประเทศจอร์แดนนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกมากมายเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเอาไว้คราวหน้าพี่น็อปกลับมาเล่าให้น้องบิวฟังดีกว่าครับ
ได้ค่ะพี่น็อป